ก็บอกว่าไม่เข้าไง ก็แม่ไม่เข้าไปหรอกมันเย็นแล้ว มันก็ลบรถเข้าอ้าว อันนี้ แม่จะไปแล้ว อ้าว นั่งลงเลย แกะแกะก่อน ไอ้แดงมันไปไหนเนี่ยหึไอ้แดงไปไหนแล้ว ข้าวด้วย กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกินไก่อะ เขียนอะไร กินเร็วๆกินเร็วๆ ข้าวนี่มันพาลูกไปตายไปเป็นตรงไหนเนี่ยห้าก็ไม่เจอ เดี๋ยวเขาแม่จะไปแล้วเนี่ย เย็นแล้ว พ่อดำมันมาแย่งน่ะ เอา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  มันอยู่ถนนนู้น อะไรจะกลัวขนาดนั้น ทำไมจะกลัวขนาดนั้น ไปลุยอะไรมาติดให้เต็มตัวหมดไอ้เนี่ย เฮ้ย ไอ้เนี่ยติดเต็มตัวเลยไปลุยไหนมา รถมานะระวังนะ มอบ มอบ ไม่เหยียบหรอกลูกมันอยู่ข้างนอก นอนกินเลยกลัวรถจัด อือหือ กินเร็วๆครับแม่อยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวได้ไปบ้าน ลุกกินเลยไม่ต้องกลัวมันไปแล้วเออ ไปยันไหนแล้ว กินให้หมดจะได้ขึ้นบ้านมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันเหยียบตายเลยรถมันไม่ดูมาหรอกนะ แม่ช่วยไม่ได้หรอกนะ ยิ้มยาง มันขนมนะในทุ่งนะ มาอีกแล้วรถนั่นนะ ชักช้า ท้องป่องเลยนะ ท้องไอ้จ้อยป่องแล้ว ยิ้มยางลูกยิ้มยาง ยิ้มยาง กินขนมใส่ทุ่งนะแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้ว ระวังรถด้วยนะอย่าออกมาถนนนะ